สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับ กลับเข้ามาบ้านแล้วท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมกลับเข้ามาเร็วแน่นะครับ เวลาประมาณ 4 โมงจะ 5 โมงเย็นนะครับ พระอาทิตย์ยังอยู่เทิงฟ้าอยู่ท่านผู้ชมนะครับ แวะตลาดท่านผู้ชม วันนี้นะครับ วันนี้วันที่ 24 สิงหาคม 2568 นะครับ มื้อนี้บ่าวเฒ่าได้ข้าวปุ้นมาพี่น้องนะครับ อันนี้ปลาทู น้ำยาปลาทู น้ำยาป่าพี่น้อง คิดอยากกินข้าวปุ้น นี่ก็ผักนะครับผม แล้วก็ใส่ลูกชิ้น บ่าวเฒ่าได้ไก่มาฝากพี่สาวท่านผู้ชมนะครับ ได้ไก่มาฝากพี่สาวนะครับ แล้วก็จะเป็นโครงไก่มาให้หลาน หาเพิ่นอยากทอด อันนี้ก็จะเป็นหมกสมองนะครับ หมกสมองหมูพี่น้องนะครับ ได้มาฝากเพิ่น แต่ว่าบ่าวเฒ่าจะเฮ็ดน้ำยาขนมจีนข้าวปุ้น วันนี้ได้พี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวรอเจ๊ลอตเตอรี่มาพี่น้องนะครับ บ่าวเฒ่าจะหยิบลอตเตอรี่นะครับ งวดวันที่ 1 กันยายน 2568 ฝันดีแล้ว <laughs> ท่านผู้ชม พามาเบิ่งสามใบเถาอยู่นี่อยู่บ่ สามใบเถา โอ้ อยู่ ท่านผู้ชม เอา ยายอ้วน ยายอ้วนอยู่นี่ยืนบ่ ซองอยู่ข้างกันนี่ละ เนี่ย โอ้ ฮ้อนบ่มื้อนี่ ฮ้อนบ่ เอา ยายอ้วนมา เอานี่ท่านผู้ชมนะครับผม แดดคักแท้มื้อนี่ 4 โมงจะ 5 โมงแล้วยังแดดอยู่ เอา ได้ อันนี้ไก่ ไก่มาให้ต้ม
ไก่บ้าน
<laughs> ไก่บ้าน ไก่บ้านมาให้ต้ม สวัสดียายอ้วน
สวัสดีค่ะ
นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ซี่โครง ซี่โครงพี่น้อง ไม่เพิ่นหาเพิ่นอยากต้มจืดหรือทอด
ต้มจืดทอด
ต้มจืดทอด อันนี้ก็เป็นเอา ข่าตะไคร้ใบมะกรูด อันนี้ให้ซื้อมาฝากพี่เขยคนป่วย
แม่น
หมกสมองหมู แบ่งกันหรือยังไง เดี๋ยวจังรอพี่น้อง รอเจ๊ลอตเตอรี่มา บ่าวเฒ่าได้ข้าวปุ้นพี่น้อง มาทำน้ำยาขนมจีน อันนี้ปลาทูสี่เข่งพี่น้อง เฮ็ดน้ำยา ผักนะครับ กะหล่ำ ถั่ว มีลูกชิ้นนำพี่น้องนี่นะครับ มีลูกชิ้นนำ เอา เดี๋ยวรอเจ๊ลอตเตอรี่มาพี่น้อง เพิ่นยังทันได้เข้าบ้านนะครับ เวลาตอนนี้ประมาณ 4 จะ 5 โมงเย็นแล้วนะครับผม จังรอชมรอเบิ่งนำกัน บ่าวเฒ่าจะหยิบลอตเตอรี่ตัวใดพี่น้อง แล้วก็จะถามว่าจากนครพนมอีกหนึ่งชุดจะได้วันไหน เพิ่นยังทันได้มาท่านผู้ชม ได้ยินแต่เสียงมาแล้วท่านผู้ชม <coughs> ให้แม่หมูไปตามนะครับ ได้ยินแต่เสียงมอไซค์มาเมื่อกี้นี่
ค่ะ
อีหยังล่ะงามเจ้
ข่อยละอ่อนซ้อนดาวเรืองเฮียนเจ้าแม่บ่าวเฒ่า จะเป็นงาม
อ่อนซ้อน
ค่ะ
คือผมฟูแต่ละมื้อนี่
อยากฟูอยู่
เจ้เพิ่งมาพี่น้อง
ค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้บ่าวเฒ่ากลับเข้ามาบ้านเร็ว
เออ ก็ว่าอยู่
เอ้า มันกะตอนนี้ 5 โมงกว่าเลยเด้เจ้
แม่น
เอา เข้ามา เข้ามา ฮ้อนเจ้ เข้ามา
ฮ้อนนั่นแหล้ว
พุ้นน่ะ ถ้าได้ยกไปให้ดอก ข้าวปุ้น พี่น้อง เจ้แล้วเฮ็ดแซ่บ
แม่หมูเพิ่นคือ
เอาเปิดพัดเจ้มาพี่ อยู่นั่นละ เปิดพัดลมให้แล้วพี่น้องนี่
เออ เย็นอยู่มื้อนี้ เย็น
เออ ให้เจ้เรา
จะบ่ไปขวางพัดลมผู้ใดดอกเนาะ
เออ เอามาหนูมากะแซวไปใส่ละแม่หมู เจ้าบ่ได้ใส่ส่งซุ่มมามื้อนี้บ่ขวางพัดลมเพิ่นดอก
มื้อนั้นนะ
เออ มื้อนั้นไอ้กางเกงเขาจะเป็นขาซุ่มซะซุ่มซวยไหมพี่น้อง ขาตุ้มยุ่มตุ้มยำไหม ขายังไงไหม
ค่ะ
บ่าวเฒ่ากะแซวไปซื่อๆ นี่แหละพี่น้อง
เนาะ เดี๋ยวนี้แม่หมูเพิ่นเพี้ยว
เพิ่นเพี้ยว
เพี้ยวมันขา
เออ พี่น้อง อ่ะ สวัสดีเจ๊ลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
โอ้ย ผู้งามติดจิ๊บ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะ ผู้ใดเจ๊มื้อนี้ พี่น้อง ข้าวปุ้นบีบ
คือสิบ่คนคักเลย คือบ่มาคักแท้มาเนี่ย
สี่เข่ง
เฮ็ดหลายๆ ว่าซั่น
พี่น้อง
มาเต็มที่มื้อนี้ บ่าวเฒ่าเลี้ยง
บ่หานั่นก็จะเอาไอ้เจ๊และเฮ็ดแซ่บจะเอามาฝากพี่สาวนำ
ได้ ได้
ข้าวปุ้นโล เจ๊เอาข้าวปุ้น ข้าวปุ้นโลพี่เจ๊ไม่ FC เพิ่นเบิ่งเนี่ย ข้าวปุ้นบีบ สีมันจะเป็นไอ้
แหล่ๆ
สีแหล่ๆ พี่น้อง มันเป็นข้าวหมักนี่ไหมพี่น้อง
เพิ่นว่าไว้ค้างคืนก็บ่เสีย
บ่เสีย ข้าวปุ้นบีบ ข้าวปุ้นบีบนี่ สีจะแหล่ๆ แต่ว่าแซ่บแซ่บพี่น้อง อันนี้เจ๊แล้วจะเฮ็ดใส่ขิงอ่อน
ขิงอ่อน
ฝานเป็นแว่นเป็นแว่น
ใช่
กัดกินน้ำ
เป็นรสจัดๆ
เนาะเจ๊เนาะ กัด
แม่น
แซ่บพี่น้อง นี่ผักก็จะมีใบแมงลักพี่น้อง กะหล่ำ
ค่ะ
ถั่วฝักยาว เนาะ
เฮ็ดง่ายๆ
ง่ายๆ
เล็กๆ เล็กๆ เล็กๆ
ก็เลยว่าเจ๊เลยเฮ็ดแซ่บ ก็ซื้อ
ถนัดแล้วเดี๋ยวนี้
ซื้อข้าวปุ้นมาฝากพี่สาวนำ จะแบ่ง
อ๋อ ไปให้เฮ็ดน้ำเพื่อย่านะ เออ ได้ ได้
ซ้ำมันน่ะนะเจ๊เฮ็ดแซ่บ
แม่น
เอาเปิดเจ๊บาดนี่ เป็นจังไดคือนั่นมา
โอ้ย เล่นน้ำยาอยู่
ฝันดีพี่น้อง ก็เลยว่ารอฝันรอเลขธูปก่อนจึงจะหยิบลอตเตอรี่ เจ๊ยกขึ้นดู สวยๆ งามๆ ยิ้ม
อุ้ย ลืมบอกสุฟัง ลิปสติกแดงจะมาแล้ว
อ้าว เท่าไหร่เดี๋ยวจ่ายให้
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังเจ๊
บ่ อยากให้เจ๊เล่า หันหน้ามายิ้มให้พี่ด้วยเจ๊ เอฟซีว่าเฮ็ดให้เจ๊ผู้งามๆ แน่
แม่นอยู่
เจ๊ละว่างาม
เฮ็ดโลด เฮ็ดจังได๋ก็เฮ็ดโลด
แต่ว่าเจ๊ละว่างามที่ใจใช่ใบหน้าเด้อบ่าวเฒ่า ละว่า
เอฟซีบางคนก็ชอบอ้าปากนี่ บ่แม่นเว้าใส่
พี่น้อง
เราหยอกบ่
งามที่ใจก็เลยบอกเจ๊ เจ๊ คนเฮาอย่ายึดติดงามที่ใจใช่ใบหน้า บ่าวเฒ่าได้ว่าจั่งซี้ แต่เจ๊ว่าเก่างามๆ นะเจ๊
แต่ว่าไปฝอยหม่องใด มีแต่คนอยากให้ไปฝอยซ้ำ
บ่เจ๊เอาลงเจ๊
แล้วเจ้า
เอาลงเจ๊
ยกดูแล
ฮะ พูดละพี่น้อง ก็ฝันดีเมื่อคืนนะครับ
ฝันดี
ท่านผู้ชม ฝันดีนะครับผม นี่ละ บ่าวเฒ่าจะเอานี่เนี่ยเจ๊มีบ่ นี่ท่านผู้ชม นับความฝันเด้อพี่น้องเด้อ เจ้า 285 950 598 มีบ่เจ๊ เบิ่งดู เจ้าตามนี่ละ
มัน85เจ้อันยังแต่ชุดใหญ่
950บ่แม่นคนเอาไปหมดแล้วบ่เจ้50ก็ได้
อุ้ยบ่าวเฒ่า
50
เฮ้อ
นี่นะ
เลขทูบตัวนี้เลขทูบ
อีหยังล่ะ
ปาดเลขทูบ040
โอ้มีใบเดียวว่า
เอาอันนี้เลขทูบพี่น้องบ่าวเฒ่าจุดทูบมือ
โอ้ใบเดียว
เอาใบเดียวพี่น้องอ่ะ040เอา
ของเก่าติ
เอาท่านผู้ชม040เอาก้อนอันเลขทูบเด้อพี่น้องเด้อจุดคืนวันพระจุดเมื่อคืนนี่แหละ040แต่ว่าเดี๋ยวจะหา950
ไม่มี
มีแต่650พี่น้อง
ค่ะ
850ชุดหาใบก็บ่เอามาบ่เจ๊
บ่มีค่ะ
ชุดหาใบก็บ่มี
50 บ่มี
285ก็บ่มี
ค่ะ
เอา8485ชุดนี้คนเอาไปหมดแล้วตัวนี้
แม่นค่ะ
อ้าวพี่น้องมาจะได้นี่
แต่
เอา
985
จะเอานี่อยู่50มีหยังนะ650เอาเก้าบ่มีเอาเป็น6เอาเป็น650เอาพี่น้องนี่อันนี้เลขถูกด้วยพี่น้องได้อนี่950บ่มี598บ่าวเฒ่าเห็น895
ที่จะ985
นี่ไหม เอานี่ก็ได้ท่านผู้ชมนี่
นี่ 859
895มีแต่ 895
เพราะว่านี่บ่าวเฒ่าเน้น95อยู่แล้วเอา895พี่น้องบ่าวเฒ่าจะ
โอ้ยล่ะ
นี่เห็นอยู่บ่าวเฒ่าเห็นอยู่บ่าวเฒ่าจะเน้นนี่ได้อพี่น้องเด้อ85 28 50 95นะครับ98ก็จะไว้อยู่90พี่น้องนี่เอา
ค่ะ
เห็นชุดนี้895โอ้ก็คือมีแค่ชุดใบเดียวเถอะเจ
ค่ะมันเบิด
๊ นี่แม่พี่น้อง895
โอ้มีใบเดียวพร้อม
แล้วก็9985
อย่างละใบโอ้ยเนาะ
พี่น้อง ชุดใหญ่50คือบ่มี
บ่มีค่ะว่า
พี่น้อง นี่นะครับท่านผู้ชมอันนี้บ่าวเท่าฝันหลักกับเจ๊จะถามน้ำจากนครพนม อีกชุดหนึ่ง ใกล้เลยดิมืออื่นเพิ่นว่าจังได
เดี๋ยวเจ๊โทรเช็คอีก
พรุ่งนี้บอก
อาจจะแม่นพรุ่งนี้ยามแลงเด้อบ่าวเฒ่าเด้อเพราะว่ามื้ออื่นมื้อแลงนี่สิโทรถามเพิ่นให้เพิ่นคำนวณแล้วไป
เดี๋ยวมืออื่นจะถามเจพี่น้อง เดี๋ยว หาได้มืออื่นหาลงให้ FC ไว้นะเจเนาะ
แม่น ค่ะ
จากนครพนมอีกชุดหนึ่งพี่น้องนี่
จ้า
นะครับจากนครพนมเพิ่นเน้นมาให้ตรงงวดคือ9กับ5เน้นที่ 9 90 91 97 5 5 1 5 8 5 9มาตรงกันเทละ59กับ58นี่
ค่ะ แม่น
59 95ของบ่าวเฒ่าเป็น8558พี่น้องแคปหน้าจอเด้อครับจากนครพนมแต่ว่าบ่าวเฒ่าจะเอาชุดนี้
ค่ะ
จะเอา985เห็นอยู่ด้วยล่ะ ใส่ละพี่น้องลอตเตอรี่เจกับบ่มี
มันอยากขอน
นะครับ
ดังๆอยากขอนเลยเด้
เจแล้วก็ขายไปแล้ว
มันมีแต่ 85 685ไปจังซั่นมันบ่มีเก้า
685 9กับบ่มี
แม่น
658 98อันนี้ก็เป็น
85นี่ แม่นค่ะมันกลับหัว
เดี๋ยวท่านผู้ชมเอานี่เอา
มันอยากคอนๆนะบ่าวเฒ่า
95 95 เจกันเลียนี่
แม่น
เอานี่เอา95พี่น้องเอา95เอามาหมด
ค่ะ เอาไปฟัง
โอ้
อ่ะเอา
บนได้ตัวนี้
นี่ 95พี่น้อง
แม่น
เพราะว่าอยู่ในชุดนี้ไหม ชุด
ต้องชุดจากนครพนม
นี่ ชุดความฝันนี่
ต้องคุบความฝัน
นี่95นี่เอา95นี่พี่น้อง95 50ใช่ละเมื่อกี้เห็นอยู่นี่เอา50มา เดี๋ยวแค่นี้เห็นบ่
ค่ะเหลื
หมดแค่แล้วหมดแล้วบ่เก้าว่ามี 98พี่น้องเอาแต่ว่ามื้อนี้บ่าวเฒ่าไปข้างนอกก็ได้มาอยู่ 950 ได้มาอยู่นี่
อชุดเดียวค่ะหมดแล้วค่ะ โอ้เต็มๆเลย ค่ะ
850 650พี่น้อง
ค่ะ
95เจ๊ก็มาหมดแล้วบ่เหลืออีกบ่95อยู่นั่นน่ะ
เข้าหาหมดแล้วจ้ะ
95หมดแล้วเอาบาทอีก85พี่น้องเอา28ของเจมีบ่
28 มีอยู่ค่ะ
งวดนี้ ใส่ละ28
นี่เด็ก 828
เหลือชุดเดียว
828เอาพี่น้องนี่กระเจ้า28นี่น้ำเอา นี่ เดี๋ยวจักใบชุดจักใบ
ชุดสองใบค่ะ
เอา828เอาพี่น้องนี่ นี่ครับท่านผู้ชมเก่าชุดเลขฝันนี่แหละ ชุดเลขฝันนะครับ จากนครพนมเพิ่นเน้นตัวใดล่ะ58 ตาเบาเถาคือเอา85เดี๋ยว
58 58ชุดน้อยเจ๊เบิดจ้ะ
เบา 98 598
จะ089กับ 898
มีแต่ 898 898
898
ค่ะ
พี่น้องนะครับท่านผู้ชม
มันหลักร้อยบ่ได้
นี่เด็ก59 259 659อันนี้
บ่แม่นไอ้บ่าวเฒ่า 95 95กับ
มันแม่นเดี๋ยว ข่าวก็
บ่าวเฒ่าเอา95พี่น้อง95กับ50เอาหมด85บ่าวเฒ่าอยากได้285ไหมพี่น้องบ่มี
มื้อเช้ามีอยู่มันเบิด
นี่เอา6มันออกไปแล้วดิ865มันเก่านี่ มือไอ้งวดที่แล้วนี่
แม่น
85เอา พี่น้องเอา85ชุด5ใบ
ชุดไหนเลย
ที่จริงบ่าวเฒ่าอยากได้285แต่ว่า2ไปอยู่ข้างหน้า
ค่ะ
2685เอาชุดนี้นะครับ นี่40 40อันนี้เลขถูกได้พี่น้องได้040ตรงเลขถูกได้ สาธุรางวัลที่1 85 58ตัวกลับมีเก้าวะเอาเอ้ยมี258บ่
จะ259
58เจ้หมด
นี่ว่าละ58เจ
นี่เด็ก658เด็ก
มันมีแต่ชุดใหญ่
658ป้าทั้งหน้า
58 มื้อเช้าคนถามหลายหลายแต่ว่าบ่มีเขาเจ้าอันบ่มี
ข้างหน้า
บ่าวเฒ่าเอานี่
คนมา อืม
089 อยากได้ 98 นะ
98ก็มีแต่ว่าหลักร้อยบ่ได้ 589จังซี่ก็มี
เอา 58 เออ 589 เอานี่ นี่ นี่
นี่ มีชุดเดียว
589 นี่เอามา พี่น้อง เพราะว่ามันอยู่ในชุดสามตัว 589 598 ไหม นี่ 98
ค่ะ
บ่าวเฒ่าได้ยัง 98 ยังมันบ่ 98 เจ้าชุดนี่บ่ ชุดห้าตัวบ่ ชุดไอ้ห้าใบบ่พี่น้อง มีแต่ 685 586 ตัวเก่าตัวนี้ 28 เจหมดแล้วบ่เจ
ค่ะ เอ้ย เออ ค่ะ แม่น
เดี๋ยว เออ ค่ะ 82
50 กับหมดแล้วบ่ 50 กับ 95 บ่าวเฒ่าเอามาหมดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
89 มันบ่ติดหลักร้อย มันบ่ได้กัน
บ่าวเฒ่าอยากได้ 98 898 บ่มีแต่พระกับเอ้นี่เอา ฝันมีแต่พระกับผู้เฒ่านี่อยู่ท้ายรถนี่เอาพี่น้องนี่เอา
เฮ้อ
นี่
ท้ายรถนี่
นี่ ความฝันนี่เอา นะครับท่านผู้ชม 98 ตัวนี้ละ ตามนี้นะพี่น้องเนาะ 9550 ที่จริงอยากได้ 950 กับตัวใดล่ะ กับ 950 นี่ 50 มีแต่ 650 850 98 85 ก็ได้อยู่นี่ 85 เก่า เอาจักใบ 10 12 14 15 16 18 20 22 24 ใบ
ค่ะ
24 ใบนะครับท่านผู้ชมนี่ละ พี่น้องแคปหน้าจอเด้อ นี่บ่าวเฒ่าเก่านี่ละ ความฝัน 85 28 50 นะครับ 95 8 25 มีบ่เจ๊ 25
825 ก็เกลี้ยง
โอ้ 25 ก็หมดพี่น้อง
จ้า
25 ก็บ่มี
2552 เจ๊หมดค่ะ
2552 เจ๊หมดพี่น้องนี่
ค่ะ
แต่ว่าจากนครพนมพี่น้องแคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ นครพนมเพิ่น 90 กับ 58 58 บ่าวเฒ่าบ่เอาแต่
ค่ะ
85 เอาแต่ 85 จะบ่ 58 บ่เพิ่นคือเน้นคักเถอะเจ๊ เอา นี่กันนะ นี่
เอ้ย
658
ดึงอย่างมั่นใจเลย
นี่ท่านผู้ชมกลับตัวไว้นำ 85 คันบ่เอา ตัวกลับกะจะจังใดนี่นะครับ จักใบละบาทนี่
เป็น 29
15 16 18 20 22 24 26 28 29 ใบ อ่ะ เอา 29 ใบท่านผู้ชมนะครับ พอได้ลุ้นเด้อพี่น้องเด้อ เอาซ้ำนี่ละ ต่างซอยเจอุดหนุนพี่น้อง อุดหนุนเจก็เปรียบเสมือนพี่สาวเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวเฒ่าก็เลยได้อุดหนุนเพิ่นท่านผู้ชมนะ พอได้ลุ้นรางวัล นะครับ พอได้ลุ้น หาลุ้นโชค หาได้โชคใหญ่เพื่อได้เฮ็ดบุญนะครับ เอานะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่ละพี่น้อง บ่าวเฒ่าบ่ได้เอาตัวเลขธูปมาให้นะครับ เลขธูปจุดเมื่อคืนได้ 040 พี่น้องนี่นะครับ 040 นี่นะครับ 040 นะครับ บ่าวเฒ่าได้ใบหนึ่ง ได้ตรงๆ เลย อันนี้ก็นี่แหละ พี่น้องแคปหน้าจอนะครับ ความฝันนะครับ บ่าวเฒ่าก็หยิบตามนี่แหละ แต่ว่าบ่าวเฒ่าเน้นให้คักคือ 85 50 95 แล้วก็ 28 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ชุดที่บ่าวเฒ่ามัก แต่ว่าถ้ามักคักๆ คือ 85 50 95
ค่ะ
28 ก็ติดไว้อยู่ 28 เจได้คู่หนึ่ง
ค่ะ
เอานะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านพี่น้องนะครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุขคนเด้อนะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ให้โชคให้หมานให้เฮงๆ พุ้นละ มื้อแลงเดี๋ยวจึงจะไปถ่ายครัวบ้านเจลอตเตอรี่ข้าวปุ้น
ไปปุ้นนำกัน
อันนี้บ่าวเฒ่ากลับมาฝากพี่สาวนำอยู่ ให้เจแล้วเฮ็ดน้ำยา
นัวแน่เหมือนมา
สี่เข่ง มันเข่งบ่ใหญ่ดอกเจ เข่งบ่ใหญ่ตัวน้อย
โอ้
เออ เอานะครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
เท่าค่ะ ขอบคุณค่ะแม่หมู
ครับ